เตรียม <coughs> จะแกงแคแคบหมูเจ้า แกงผักเจ้า มีผักหอมหนึ่งต้น เนี่ยจะกินทั้งต้นเลยเนี่ย ตึงหากตึงนี้ <laughs> เป็นยาบำรุงกำลัง พญายอ ขมขมแก้หวัด <laughs> นี่เนี่ย เอ่อ ใบมอน ลดเบาหวานแก้หวัด พญายอ ต้องเอาออกมาปลูกข้างนอก มันอยู่ในโคนไป ใบหม่อน <laughs> หม่อน เอ่อ ผักฮ้วน ผักฮ้วน ผัก เอ่อ คะน้าไชยา ผักผงชูรส ยอดผักฮ้วน <laughs> ผักฮ้วน ไชยา ได้เชียงดาเหีย ได้ผักเชียงดาเหีย สามยอด <laughs> แกงโค แคบหมูไหมฮะเจ้า แคบหมูรุ่นนี้บ่ไหว บ่เหมาะ แข็ง <laughs> แก่ๆก็ใส่ตึงใบนะ เพราะว่าเราจะกินนะ น้ำยาเปิ้นเจ้า <laughs> ก็ทำไปเรื่อยๆ <laughs> ใส่ก่อน เดี๋ยวขอไผ่ไปล้าง หวัดดีเจ้า